ที่ได้จัด เมื่อท่านมาถึงที่วัดก่อนอื่นนั้นก็คือเริ่มจากจุดแรก ก็คือบูชาดอกไม้ ธูปทองมีผ้าสีแดง ก้านใบโพธิ์หนึ่งชุดตามกำลังศรัทธาไม่กะค่าราคาในการทำบุญ บูชาเสร็จจากจุดแลกเปลี่ยนทอนนั่นแล้วให้ท่านนำดอกไม้ไปบูชาหลวงพ่อวัดยางใหญ่ภายในวิหาร ถ้าไม่รู้หลังไหนมีพระพุทธรูปปางประทานพรทรงเครื่องศรีวิชัยยืนประทานพรอยู่ด้านหน้าเดินเข้าไปด้านใน
นับหลัก กิโล มาตามคำคุณมดดำเขาว่า วัดคงคาล้อมแต่โบราณมา
กราบสักการะบูชากล่าวพระคาถาตามที่มีในแผ่นป้าย
เขาว่ามีดีมากมาย
จากนั้นแล้วก็ท่านอธิษฐานขอพรบอกกล่าว
เป็นที่พรานบุญอยู่ให้เคาร พ
ต่อหลวงพ่อ
เป็นที่ค้นพบหลวงพ่อยางใหญ่
วางดอกไม้ในพาน
คือเหตุผลที่ต้องพาหัวใจ
เมื่อเดินออกจากวิหารถ้าใบโพหรือว่าก้านพุ่มให้ท่านปักที่บริเวณพุ่มผ้าป่า
วัดยางใหญ่ วันนี้ ผ้า
ผ้าป่าตาพรานบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถสองชั้นกลางน้ำ
และเหล้าขาวจุดธูปก่อนไหว้ ขอพรานบุญช่วยหนุนนำใจ
หลังคาจตุรมุขประดิษฐานพระเจดีย์สีทอง
ถนนชีวิต
อยู่ด้านทิศตะวันออก
จนท้อ รักก็ฝ่องาน
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีทำบุญแต่ละครั้งแต่ละทีให้มีพลานิสงส์เป็นบุญญาบารมีเสริมส่งสนับสนุนชีวิตความเป็นอยู่ของตน
เจ้าอาวาสใจ แนพิธีขอพรพรานบุญ
จากนั้นผ้าสีแดงให้ท่านนำไปผูกที่ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าองค์ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ แล้วก็เดินเข้าไประหว่างวิหาร หลวงพ่อวัดยางใหญ่และวิหารตาพรานบุญ
ว่าอ๋อ อ๋ออ๋อ
จุดธูป
อ๋อ อ๋ออ๋อ ว่า
แต่ว่าบอกก่อนว่าดึงแผ่นทองออกด้วยไม่ใช่โยมจุด ไปพร้อมแผ่นทองเพราะบางครั้งบางที
ชัยติอ้ออ้อแอ
ท่านไม่ดึงออกนี่
ลึกลือลึกลือชัยยะชัยยะ
พอถึงเวลาโยมบอกว่าไม้แผ่นทองตาเนื้ออีปิดกับเลย เดี๋ยวมาเล่ไหม
ขอโชคเติมทุนขอตา
ให้โยมดึงแผ่นทองออกก่อนจุดธูปกล่าวพระคาถาเสร็จเรียบร้อยอธิษฐานบนบานศาลกล่าวตามเจตนปรารถนา
จุนหัวใจ อธิษฐานบอกหลวงพ่อยางใหญ่ ช่วยอวยชัยให้ลูกสมปรารถนา
จากนั้น
นา
ท่านเข้าไปภายในวิหาร
นา นานา
ปิดทองที่บริเวณรูปเหมือน
ท่าศาลา
ตรงไหนก็ได้แต่ไม่สมควรที่จะปิดที่หัว
นครศรีธรรมร
ปิดทองที่รูปเหมือนตาพรานตาหลวงลายพระคลังสมบัติ
บอกชาวพุทธหนึ่งครั้งหนึ่งชา ติว่าควรต้องตั้งใจมา
ถ้ามีความประสงค์จะถวายบูชาสักการะแก้บนด้วยเครื่องบูชาเครื่องสักการะของแก้บน
เป็นจุดเติมหวังให้เจอทางใจ เป็นจุดเติมไฟลุกโชนทัน
มีอยู่ภายในวิหาร
กับเธอคนนั้นหากเคยร่วมบุญกัน
ผ้ากามาเหล้าขาวหมากพลูบุรีมีครบ
บุญช่วยพา
ลูกประทัด
ให้เธอหวนมา คื
กราบสักการะกราบไหว้ขอพรภายในชมภาพจิตรกรรมฝาผนังยังไม่เสร็จที
นใจ
แต่ก็ ใกล้จะเสร็จบางส่วน ในส่วนของฉากหลัง ส่วนบริเวณ ฝาผนังโดยรอบ หลังจากที่ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการวาดภาพ เกี่ยวกับมโนรา โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษา
ว่าอ๋อ
ก็คืออาจารย์สุพัฒน์นาคเสน
อ๋อ อ๋อ
ได้นำภาพมาให้ไว้แล้ว
อ๋อ
เพื่อที่จะวาดที่ฝาผนัง
อ๋อ อ๋อ
เมื่อท่านกราบสักการะบูชาร่วมบุญร่วมกุศลที่ภายในเสร็จเรียบร้อยออกมาด้านนอกก็จะมีกองบุญอยู่หลายจุดหลายสถานที่
ชลิ รึกลือ ชัยยะชัยยะ สิริโภคานามาสโย
ลอยเทียนสีประจำวันเกิดลอยเทียนพระเคราะห์
สาธุขอโชคเติมทุนขอตาพรานบุญคำจุนหัวใจ
เติมน้ำมันตะเกียง ร่วมบุญปูพื้นหินแกรนิต
อธิษฐานบอกหลวงพ่อยางใหญ่
ไอ้ที่ท่านเดินเดินนั่นป่าพื้นปูนนะ
โปรดช่วยอวยชัยให้ลูกสมปรารถนา
นั่นไอ้ปูมัดได้ต่อไป
นา นานา นา นานา
ร่วมบุญกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถ
ท่าศาลา
สีชมพู
นครศรีธรรมรา
ตอนนี้ซื้อมาแล้ว
ช บอกชาวพุทธหนึ่งครั้งหนึ่งชาติ
สองล้านกว่าบาทเฉพาะค่ากระเบื้อง
ว่าควรต้องตั้งใจมา
ทำใจเรื่องเล็กวังนี้เล็กแพง
เป็นจุดเติมหวังให้เจอทางใจ เป็นจุดเติมไฟลุกโชนทัน
สั่งทำพิเศษกระเบื้อง ว่างอีได้ตันว่าตั้งมารุกีโรงงาน
กับเธอคนนั้นหากเคยร่วมบุญกันมาพรานบุญช่วยพา
เป้าถุมเป้าจัด แต่ไม่ใช่เป้าไหววัดมันใกล้เป็น ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วแตกไปเกินครึ่งแล้ว
ให้เธอหวนมา
วางไอ้ได้มุง
คืนใจ
สามารถที่จะร่วมบุญร่วมกุศลได้หรือว่าผ้าป่าลอยฟ้าให้ท่านต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีและแต่จาธิฐาน หรือร่วมบุญในส่วนของฉัตรยอดพระเจดีย์อุโบสถกลางน้ำทำมาแล้ว ยอดกลางเก้าชั้น สองข้างข้างละเจ็ดชั้น หล่อทองเหลือง หรือว่าร่วมบุญในส่วนของพระเจดีย์ทราย หรือส่งน้ำพระ รูปหล่อจำลองหลวงพ่อพระพุทธพ่อท่านเจ้าวัดพระประธานในอุโบสถ รูปเหมือนพระเถราจารย์ห้ารูป ส่งน้ำตาพราน อ่าไม่ต้องขึ้นบนเบญจา ไม่จะร้อยนกเจ้านี่ฮักเลย อันก็เรือมากแล้ว กลางหลังเย็บจำเนียนแจ๊กแจ๊ก ให้โยมสาดเอา เออตราดไปแต่แกไม่บนพื้นได้พุ่มเล่งกับแกเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่ะแต่อย่าเล่งมาก็ตราดเจนาก็ไม่ปลื้มได้แกว่าเออได้ว่ะ อโยมศาสตร์ได้เลย ปีนี้ปีแรกขึ้นเบญจา เอาพอประมาณพอปลาก็อมโก ปีหน้า เดี๋ยวนี้เลยถึงจะตาของผมมัน เดินไม่น่าเหลือนี่ไม่ต้อยพืชได้ลัง ปีหน้าต่ำท่านในเหรียญวันนี้เลย
นับลัก
เอ๊ะมาลังกัน
กิโล มาตามคำคุณมดดำเขาว่า
เนี่ยปลื้นนายตุนจับ
วัดคงคา
อาตั้งราชวัตรจัดธง
มา เขาว่ามีดีมากมาย
เรียบร้อย ส่วนค่ำคืนนี้หมอระสบสมพูด
ให้เคารพ เป็นที่
มโนราลูกอามเสียงหวานเราไปนอนแล้วเด็กเดียวตะบานทั้งวัน
คือเหตุผลที่ต้องฆ่าหัวใจ
นั่นก็ไปตามสื่อร้าน
มาวัดยางใหญ่วันนี้
ทำการแสดงเวทีกลาง
พาเข้ามา
ท่านก็สามารถที่จะรับชมได้ทางช่องดูฟรีแต่ถ้ามาวัดดีว่า
พรานบุญช่วยหนุนนำใจ
คืนนั้นจะได้เร่งอกบอกก็บอกกันลิขสิทธิ์
ให้ลูกพบความโชค
เลยรถไม่ได้ไอ้โม่ไม่มาตีตาเล่จงดูฟรีเสียใจเป็นเดียว
ถนนชีวิตติดขัดจนท้อ
แต่ไม่ปลื้อปีหน้าแม่กลัวก็ลาวอาใจยาลาวตาเนื้อ
ก็ไม่
แต่ผมมัน
ท่านสตางเจ้าอาวาสใจ
กิจกิจก้อนแล้วรอทำเทรนแล้วตอนนั้น
ด
ไม่ใช่หีมอวัน
แนะวิธีขอพรพราน
ไม่ใช่ยังยับหามันวันนี้
บุญ
เพราะผมกี่การรำคาญ บางคนในบรับใจยาใจไม่รับวงโน้บรับโนรานี้ใจไม่รับโนรานั้นรับนั่งนี้ใจไม่รับนั่งนั้นต่ำเท้าเบียเจียวจักบอด มีหน้าที่อะไรนี่
ว่าอ๋อ อ๋อ
คือเปิดโอกาสให้ท่านได้รับชม
ว่าอ๋อ อ๋อ
แต่เจ้าอาวาสวัดอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดมากแต่วัดนี้ลงเลยแต่จะไม่ตกนา
นาชาลิติโออาโอเอ
อันน่าไปเลย
รึกรือลึกลือชัยยะชัยยะ
มีจน ห้องน้ำอ่าบางคนบางท่านบอกว่าห้องน้ำไรตรอกบล็อกก็ตาน
โอคา มา สาธุขอ
แต่ไม่ตรอกบล็อกหรือก็ตุ่มแล้วห้องน้ำข้างเมน
คำจนหัว
สร้างใหม่แล้วตอนนี้ห้องน้ำ
บอกหลวงพ่ออย่างใหญ่โปรดช่วยอวยชัยให้ลูกสมปรารถนา
สี่สิบเจ็ดห้อง ห้องน้ำปกตินะ ห้องน้ำคนพิการสองห้องห้องอาบน้ำสองห้องตอนนี้สั่งทำเพิ่มอีก
นา
เพิ่มห้องอาบน้ำอีกสี่ห้องห้องน้ำคนพิการอีกสองห้อง
ธรรมราช
ด้านหลังโถยืนจีจำไม่ได้กี่ห้อง
บอกชาวพุทธ ครั้งหนึ่งชาติว่าควร
ด้านหน้าอ่างล้างหน้า
ตั้งใจ มา คือจุดเติมหวังให้เจอทางใจ
ติดกระเบื้องหมดทั้งหลัง
คือที่จุดไฟ
ติดไฟให้แสงสว่าง
ทันตากับเธอคนนั้นหากเคยร่วมบุญกันมาพรานบุญช่วยพา
ไม่ต้องกลัวไฟมืด เว้นอย่างเดียวไฟดับ ติดพัดลม นี่แต่อย่างเบียร์เลยทีเดียวนี่แต่ว่านี่นี่หน่อยนั่น
ให้เธอหวนมา
ใช่ไหมมัดตี
คืน
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างสามล้านกว่าบาท เนี่ยพ่อหมายจะนานล่องห้องน้ำอยู่กันนี่ ห้องน้ำทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณการอยู่ที่ สามสิบอันนี้สี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบแก่ร้อยห้องเลยห้องน้ำ เพราะเมื่อก่อนนี่มัน แรงไงว่าจ้อมเบดเวทหน้าแต่ว่าห้องน้ำยังจำที่ห้อง ตู้กับกล่องกรอล็อกได้บางไม่ได้บาง
ว่า
พอเวลามีงานคนเยอะๆไม่รู้จะทำอย่างไรขุดหลุมใจปลอง เวทหน้าแต่ละที่ก็ไม่อาจได้เลย
อาอแอ รึกรือลึกลือชัยยะชัยยะ
แล้วก็ข้าวเต้วกัน เมื่อรับของเจกันนะแต่ไม่ก็ยิ่งเข้าห้องน้ำนี่
โภคานะมาสโย สาธุ
สร้างขึ้นมา
ชอเติมทุนขอ
ใหม่สิบสองห้อง
คำจนหัวใจ
เขาจ่ายกันดีพลื้ที่ตราตู้เปลี่ยนมาในทุกเดือน
ที่ท่านบอกหลวงพ่ออย่างใหญ่โปรดช่วยอวยชัยให้ลูกสมปรารถนา
เล็กๆกลอนลุด ลูกบิดลุด
นา
พอนานๆ บานพับลุด
นา
พอโยลังแตนวงกบลุด
ศาลา
ถึงกับว่าอ่ะ
เมืองนคร
แม่มาเล่วางไม่ห้องน้ำปัง เราก็เปลี่ยนนี่ตายเลยตอนว่ากาจ้อมีเพลงว่ากาจ้างเลย
บอกชาวพุทธ ครั้งหนึ่งชาติว่าควรต้องตั้งใจมา
ข้องก็เปิด ปิดถึงก็ไม่อยากไปดี
คือจุดเติมหวังให้เจอทางใจ
พลึง ลมมาที่พลึง
คือที่จุดไฟลุก
โยดร้อยกับพลัง
ทันตากับเธอคนนั้นหากเคยร่วมบุญกันมาพรานบุญช่วยพา
สร้างใหม่ อยู่ตรงกลางระหว่างลาน พลึง
ให้เธอหวน
ไม่รับกล้องก็
คืนใจ
ตอนนี้หลายหลังหลายศาลา ก็ดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ก็ทำการ รื้อศาลาตาพรานหลังเดิม หรือล่าตาพรานหลังเก่า หรือออกตอนนี้เจาะเข็มเรียบร้อยแล้ว รอที่จะขุด เข็ม เทโตโม เสร็จจากงานนี้ตอนนี้ช่างผูกเหล็กไว้เสร็จเรียบร้อย
ท่ามกลางวิกฤต เศรษฐกิจ
เตรียมพร้อมที่จะยืนเสาศาลา
ถดถอย ผู้คนไม่น้อยประสบปัญหา
ทำศาลาหลังใหม่งบประมาณ เจ็ดถึงแปดล้าน
ลำบากเหลือเกินทั้งเรื่องการเงินการงาน
เพื่อย้ายตาพรานองค์เดิมกลับมา
ลิฟไม่ผ่าน ก็ด้วยการงานไม่ดี
ตั้งที่ศาลาหลังเดิม เพราะแต่หลวงลายแกขอว่าพาแกหลบมาที่เดิม
ดิ้นรนทุกอย่างยังไม่พบทางสวรรค์
ผมก็ทำคลื่นลาวตามรักทิศว่า
ยักแย่ยักยันเป็นเหมือนเหมือนกันตอนนี้
แต่เบียร์แกให้เอง หรือว่าท่านที่จะเสี่ยงโชค
จางถึงขั้นเลิกราง
ลองดู
ก็ม
ตู้เล่แต่ทำไมไม่ที่มา
ี ขาดปัจจัยสี่ทุกทับทวีเหลือทน
ลองดูเจ้าแม่ตะเคียน กับแม่ยานาง
ที่พึ่งทางใจ อย่างไรก็ยังสำคัญ ใน
งานคืนนี้วันนี้วันที่สามคืนที่สามพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันหนึ่งคืน
ทางตันย่อมมีทางออก ไหว้พระขอพรทางออกอีกตอนที่ได้ผล
พรุ่งนี้นี่ชมวงดนตรีคอนเสิร์ตเดชอิสระ โทรไปแล้ว
คลายทุกร้อนรนด้วยกุศลผลบุญ
มาครับ ตกปากไว้แล้ว
จะไปวัดไหนก็อยู่ที่ใจ
มัน นี่ความจริงงานนี้ไม่จะได้จัดนี่ถ้าแม่ครัวไม่ให้รับใจยา
ศรัทธา ที่ท่าศาลาเมืองนครก็น่า
พอแม่ครัวรับใจยามิบอกว่ารับใจยามิใจสมบัติอยู่ใจตู้ยกไรทันทีตู้กระซ้ำใช่
ลุ้น ผู้คนหลั่งไหลไปวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ พึ่งพุทธคุณ
กัดทูทันทีกันดีดื้อมาเล่นนะ
หลวงพ่อเจ้าวัดและตาพราน ตาพรานบุญหนุนทับพอได้ไหวรับลาภผลเพิ่มพูนวัดเจดีย์นั้นมีไอ้ไข่วัดยางใหญ่มีตาพรานบุญ
พรุ่งนี้ครับ คืนนี้ลูกอาม คืนแรกใจยาอ่างทองคืนที่สองนั่งบนนาราคืนที่สามคืนนี้
วัดเจดีย์นั้นมีไอ้ไข่วัดยางใหญ่
ลูกอามเชียงว่านปัตตานี
มีตา พราน
คืนที่สี่เดชอิสุระปัตตาลุง
บ ญ
ปีนี้จัดสี่วันสี่คืน ปีหน้า นั้นเลือแต่นี้ด้วย เพราะว่าในฐานะที่ญาติโยมมาทำบุญอยู่แล้วปกติทุกวัน
ที่พึ่งทางใจ
บางคนทักมาถามโทรมาถามว่าวัดเปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนวัดยังใหญ่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างไรก็ยังสำคัญ ในทุกทางตันย่อมมีทางออกบอกตน
ยกเว้นอุโบสถ ปิดในเวลาสิบแปดนาฬิกาโดยประมาณเปิดเวลาแปดนาฬิกาโดยประมาณ
ไหวพระขอพรทางออกอีกตอนที่ได้ผล
แต่วิหารตาพรานไหว้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาถึงถ้าปิดไฟปิดนั่นเพราะว่าขอประหยัดไฟวังนี้ไฟกา
คลายทุกร้อนรนด้วย
กาไฟขึ้นเลยนะ
กุศลผลบุญ
ขนาดดับไม่ยืดนะไกวกว่านั้น
จะไปวัดไหนก็อยู่ที่ใจ
เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟตก
ศรัทธา
ครับ
ที่ท่าศาลา
ไฟดับไฟตกไม่หยุด
เมืองนครก็น่า
แต่กากไฟไม่ลดเลยขึ้นบักเดียว
ผู้คนหลั่งไหลไปวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ
มาอยู่ไม่ไม่แต่ว่าเดือนห้าร้อยหกร้อย
พึ่งพุทธคุณ
ให้ดูเลยแต่ไหนกันห้าร้อยหกร้อยอันเวียดนาม
หลวงพ่อเจ้า พราน
ไม่ใช่อย่างเบี้ยใจ
ตาพรานบุญหนุนทรัพย์พอได้ไหว้รับลาภผลเพิ่มพูน
พอลังๆขึ้นเรื่อยก็ทำพอได้แปดร้อยเก้าร้อยพัน
วัดเจดีย์นั้นมีไอ้ไข่
เสียพันเอาพันขึ้นหมื่นว่าวังนี้ตรงหมื่นว่าในงานนี้ประตูกี่หมื่นตายกากเรื่องพันขึ้นเรงกำนันแน่นแหละ
วัดยางใหญ่มีตาพรานบุญ วัดเจดีย์นั้นมีไอ้ไข่วัดยางใหญ่ มีตา
ไม่ตามรอเลยว่ายังไม่ไม่ไม่ยังมันขึ้นบักเดียวนะ กล่องล่วงมารุดใจมันขึ้นดีเลยไอ้ตัวน่ะ ไฟขึ้นของขึ้น โอ้ไม่รู้บ่อยๆปูนอนได้เนอะนะ อืมเดี๋ยวตัว ขึ้นดีนี่แต่เรากองล่วงแล้วเนี่ย เล็กก็ขึ้น ต่ำตาไว้ลงระกิดปอดรอยจือ ขึ้นเหล่า
นะชาลีต
นู่นต่ำเฉยอยู่นู่นนู่นนู่นจังเจียงอยู่นู่นลังกาโบดกลงเล็ก
ี ลึกลือลึกลือชัยยาชัยยาสิริโภคานามา
ขึ้นเลยกันพอเราจือแต่ถ้าเราใกล้กองเองนะ
ส โย
ตัวแขนท้าย ก็ยิงอะไร ยิงเรายิงลบไปเลย กินข้าวแล้วนั่น เก่งเลย
ว่ายกตาพรานบุญผู้เก่งกาจทั่วโลกธาตุไม่ใครเทียบทั่วโลกธาตุไม่ใครเทียบทั่วโลก
เอาในวัดร้านหมด ในส่วนของการทำบุญ
จะสิ่งสาราสัตว์ชนิดไหนถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไหม
ท่านทำได้ทุกจุดทุกสถานที่ ถ้าเบียยังไง ทำแล้วให้สบายใจอย่าทำแล้วไม่บายใจไม่ใจว่ายังรอยหนึ่งท่านว่า เห็นเปือนทำตอนนี้กันยังรอยหนึ่ง
ได้เรียบนับว่าเนียบว่าใครในโลกา
ตั้งใจแล้วแล้วว่ากูทำสักกี่ทริปตีเลือเดี๋ยวก่อนแล้ว พอโมมาด้วยกันทำรอยหนึ่งทำบ่ได้กูหอยตอนนี้ทำรอยกูทำรอยกัน
นางโนรามาถวาย
พังกับทำรอยท่านว่าเม็ดเลย
ได้บำเหน็จ ตั้ง
แบบแล้วนู่นที่ว่าทำรอยก็ยังเป็นพัน ถึงว่าทำ